เปิดประตูลูกละ เดี๋ยวบ่ทันนะหาไปไป ประตูได้ไหม อามาไม่เปิดมาจ้ะ ไปรอดไป <laughs> รอดเอารอดเอา <laughs> เว้ยชิเว้ยชิรอดเอาแม่นะ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ มาสบายดีป้าดงอยู่ลูก สบายดีป้าดงอยู่ สบายดีวันนี้เขาจะไปฝากวัดเชิญ งานแต่งให้แม่น้องเปียวเพราะว่าไม่ได้ไป <laughs> ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงวัดจุกุสุคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเจ้าแม่น้องเน่เน่ นี่จะไปฝากวัดเซินก่อนไปงานแต่งเพิ่น ไม่ได้ไปเองฝากไป เนี่ยประทานเพิ่น <laughs> เน็ตในบ่ดุ ไปยังไปไหน ทางไหน อืม <laughs> ตื่นนอนมาตัดตูบช้ำนี่เป็นไปจ้ะ นึก ว่าเชียง <coughs> เจ๊มาพี่ลูกยังมาจับมือไปมาจับมือไปมา ป้าป้าเชะเชะเบิกโอ้ยใช่ไหมทุกเจ้าเนาะ อืม แล้ว ได้ไปเอาฝากเอานี่แหละ
เอาไป
ได้ไป
ฮอนแอลไป
ฮอนแอลดิ
ฮอนแอลได้นี่
ตัดผม
สวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดี ใช่ค่ะ เมซี่
เด้อ
แม่แม่เป็นเงี้ยว
แม่เป็นเงี้ยว แม่เป็นเงี้ยว ไปอยู่เผาห่านว่าสามมื้อนี่
อันนี้ว่า
ฮะ
เจ้าไปได้ไม่เท่าที่
บ่ไปสิเผาห่านสามมื้อนี่สะดุ
เท่ากินกินโลน
ไม่พอ
เขาบอก
เออ
บัง
มาเชิญดุ บ่แกะได้เหรอบ่แกะได้บ่
บัง
เฮาสิเบิ่ง หลายก็สิเบิ่งอะไร เอาเบิ่งยังนะ เออ เอาเงินก็เฮียแหละเนาะ เอาไว้พับไว้พับไว้ แท้นะ อีพ่อใช้เกิดบ่ได้อีพ่อน่ะ เออให้เกิดขึ้นอีพ่อ แม่บ่มีบาทนี่ได้บาทนี่
มีอยู่สีดำมัน
บ่ แม่มีอยู่ติ
แม่แต่แม่ว่าใส่แม่มีสีด
แม่มีสีดำ <laughs> บ่เข้ากันเลย
ข้าวกันเลยฟังข้าวกัน
เออ
ฟังข้าวกัน
เอ๊ะซื้อไม่ใช่เด้อ
<laughs> ฟ้าบ่ได้ว่าอีไดคือบ่จัดชุดมาน่ะ <laughs>
แล้วพ่ออีกนะ
เออ
ซื้อไม่ช้า
โอ้ย มันอะไรมันเจ็บส้นข่อยเรื่องมาจากไส้นะ
ว้า
นี่น้องข้าวผู้เดียวแหละ
ถูกไฟฉากไว้เลย
พี่เปียว
พี่เปบ่เอาไปบ่พี่เปยังวางหนางอนะฮะ อยู่ใช้เพิ่นอยู่ใช้ฉันน่ะ อยู่รถผู้ ปาตุ ยอมลงมาในบอร์ดอ่ะ
แม่ฟัง
อ่ะ
แต่ดินดิ
ใส่ช่องบ่
ใช่แหละ
<laughs> ไปกินอย่างเดียวบ่
รักพ่อบัดมากอ่ะ ทั้งกินทั้งเอาอ่ะ
สาวเพนว่าสาวเพนว่าห่อมาได้เด้อเหรอ
กินทั้งห่อ
โอ้คือบ้านเจ้าไหน บ้านเพิ่นคือบ้านเฮาไหน
นี่นี่นี่
อย่าเด้อบ้าน
บ้านเฮา
ใช่ใช่สิพันทั้งห่อนะบ่ทั้งกินทั้งห่อบ่
คุ้มค่าโลก
เออเนาะ
ไปกับไป อาพาลูกกับไป
เปเบลเบล แม่แต่งตัวงามบ่ พอได้จ้ะ งามโอ้เป็นคน ผัวรอเมียงามบ่ลูกสาวก็น่ารักบ่เออ เอ้าลูก ให้ลูกพี่เปียวอ่ะพ่อจะเผาห้าเจ้าชะลูก
เอาว่าได้สนใจห้านแม่
โอ้ บ่
เป็นห้านแม่ไว้ห้านเฮา
ว่าจังซั่นลูก <laughs> ให้สาวลูกน่ะนี่เอ้ยไปให้สาวบ่ลูกไป ให้สาวลูกเด้อ ฝากไป <laughs> ให้สาวไปให้สาวไป อืมเดี๋ยวสีน้ำหุงน้ำหอมเหมือนกันเพิ่นได้เพิ่นได้เบิ่งเนี่ย
แม่ แม่
ให้สาวด้วยให้หน้าก็ได้ให้หน้าเสียงได้ให้หน้าเสียงดู
อะไรเสียง
ให้หน้าเสียงกันดู
อะไรเสียงไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่ได้มาส่งได้ให้ เอาห่านให้สาวเด้อ เพื่อสาวเพชรมารับ
เดี๋ยวเพลงนอนรับติ เล่นน้ำลานบ่
เอาไปใส่เลย เอามาด้วยนะ
ได้เท่าไหร่พอเลย อย่าอย่าเอาออก
อืมถือเอาลูก
ไอ้จับตัวไหนก็เส้นใหม่เด้อลูกเด้อ
บ่เซ็นแล้วคุยของบ่อยู่เนาะ เอ้ยเออ
ทำได้ว่าชาวบ้าน
เด้อเด้อสมมุติอยู่หั่นเด้อ
อันนี้
โยนอย่างเลยติ ไปไปลูกไป
โอ้ยมือ
ให้ให้ให้ชาวลูกไปให้สาว
เส้นไว้
ให้สาวลูกล่ะ
เส้นสอง
ให้สาวเฮา
ทางก่อนมานี่
โอเคอ่ะ
พ่อกัน
กินอิ่มเต้นให้ม่วนเด้อ กินอิ่มเต้นให้ม่วนบ๊ายบาย ตายเนาะ
ทั้งมาอันเฮาลูกค้าข่อยนี่
บ๊ายบายบาย
เต้นดองเต้นดองเว้ย เต้นน้ำมู
ไปเลย
ไปน้ำมูนะ
นี่อยากไปบ่ ไปแล้วหาเนาะ <laughs> ตื่นมาตาเลยตา
ไปแล้วพอเจ้าก็มา แล้วก็ไม่ได้ไป
ตึ๊ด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 
จะไม่กระชากจัง ใน เดี๋ยวกระชากก็หมากมาแม่เด้อ
นี่ นี่สาวบ่อยู่เฮากะ จับกินเช่นกินน้ำเนาะลูกเนาะโอเคบ่ลูกโอเคบ่ <laughs>
มันกามันบ่ได้โดนตลอด
อีหยังก็เอาอย่างไรนะ
ได้ได้ได้
เอาไล่มาเห็นยังนะ
ห้อยหน้า
ห้อยน่ะ
เก่งหน้าค่อย
<laughs> แต่สิว่าไปเนาะไปแล้วดิ
จง จงหน้าข้างหลังอยู่ไหน
<laughs>
แต่ว่าไปเถ่าให้กินก่อนเยอะ
ถามเฮงดิ
เถ่าให้กินแล้ว
ห้อยมาเอาไล่มาเนี่ยสิห้อยน่ะ
เอาไล่ไม่ห้อยไว้ก่อน
เจ้าจะกินหมูหมูหุ่งบ่ลูก หมูหุ่งบ่นะ
ไปจีจ้องไว้ก่อน
นี่แม่ชีนี่แม่ชีปอกให้กินลูก
นั่งนุ่นใจเชิงกู
ยังบ่ตื่นบ่
ยัง
อืม ตื่นแล้วยังบ่ลงมา
ลงมาแต่แต่เพื่อนที่เราบินเท่าชักบิน
ใช่ลูกได้อยากกินอันนี้บ่ อยากกินหมูหุ่งบ่ลูกบ่ โอเคเดี๋ยวแม่จะบอกให้เด้อสะดุกเด้อ <laughs> เอาอาตีมันก็บวมแน่เนาะเห็นบ่ มื้อนี้มีหมู่มื้อนี้หมู่ก็อารมณ์มื้อนี้น่ะ เอื้อยไปเบิดเลย
อืม ที่คอยไปหน้านี่
เจ้านะ
ว่าไป คอยวิ่งนั่งทีนะ
นี่วงนางยังรถไทยนะ
เกี่ยวคนเต็มหมด
อ๋อ พักกันพักกันไว้ก่อนพักกัน เอ้ยอีหลาอยากแม่นบ่พักกันไหมเอาเป่านี่กัน โอ้ยชาติเนาะ <laughs> ยาแล้วลูกเนาะยา <laughs> ยาไปไหนน้องยานะ <laughs> ห่วงน้อง
มีเรื่องบักในขี่ตัว ขี่ก็เป็นคนแล้วว่า มึงไม่ อ๋อนี่
เอาไปก่อนลูกหลานได้กินยี่ดอกเอาไปก่อน
เลย
เนาะ
อะไรก็มาหุงอ่ะ ฉันสิเปื้อนมัน โอ้ยงามแท้งามแท้ ในมันว่ะ
ปลูกเนาะ มันมีแต่ในอันนี้ในตัวผู้
มันบ่เกี่ยวกันหรอก
ในตัวแม่บ่มี ในตัวแม่สีสี
น้ำ
ดำดำบ่มีเนาะ
ขี่มุนนี่เลย มุนใส่ มันว่าแพง อืมมุนใส่
เฮ้ย
อืม
นี่
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อ่า
พอว่าละมื่นนี่
ฮะ
พอเดี๋ยวมาละมื่นนี่
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่เปล่า
พ่อคุยมันใหญ่กินนี่
จักเด้บ่ฮู้
มาแน่วะ
เออ
จะรู้เป็นเมียอะไรวะนอน หาหายังนอนหายชื่นได้ดินี่
เออ
พอเมามากินนั่นนะ
ไปงาน
ไปลองเขาให้ขึ้นนี่พอละ
ไปงานแต่งเขา
อยู่วัดดงนะ
เออ
ไม่ใช่บ้านดงบ้านดงตรงไหน
อยู่วัดดง
พูดแล้วเช็ดปูนพูดแล้ว
จะแล้วพูดแล้วเนาะ
เออ
ลงวัดดงลงลงยางมาแล้วเนาะ
โรงยางพูดแล้ว
เออ
อืม
โอ้ตัดผมไม่ จะหาเมียบ่เนาะ
เก้าเก้าบ่
มา
เราก็เก้า
แม่นเหรอ
เฮ้ยโรคกลับไง โรค
มาเนี่ยเว้ยว่ะโอ้ยว่ะ ว่ามาตั้งกินหน่อยนี่ว่ะ มาบ้านนี่ว่ะ
ใช่เขียนหน่อยเด็กมามุกเนาะ หลายมันไปบ่ มีบุญเขาได้มันนี่เนาะ
อืม
หาซื้ออย่างน้อยมีกับข้าวมีน้ำกิน
อืม
เพื่อนมันมีอย่าง
ก่อนกินข้าวกับลักซี่มั้ง
อ่ะ
ที่ไหนนะ
นั่น
กินบ่
อ่ะปวดเรียบร้อย
ได้จะจะเช็ดเสือได้ไหมลูก
อ่ะลูกแม่ป้อนนะ ค่อยจับ
มาเผาร้านเพิ่นต่อกัน
อืม
มาชงมาเชิญกันมานั่งเผาร้านบัด
อืม อืม
มาเช่ามา เปิดห้าง
อืมเราเห็นมาไหวเนาะ
ย่อขึ้นเด้อ บ่ได้นะเสียบ้านกันเขามาลงมานะ
แล้วก็เปิดข้างหนึงปิดอยู่สองข้างก่อนก็ได้เปิดเบิดจั่งซั้น
จักสิบีบมันหยัง
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
เออแซ่บ
แซ่บบ่ลูก
เอิ้นป้าลูกกินน้ำดีกว่า
แซ่บบ่
บ่บ่บ่ใส่
เด้ อให้กินมาหุงสุกเด้อค่ะ ป้าลุงเอ้ยค่ะ
โอ้โหฮอนแดนได้นี่เลย
หุงสุกหวานหวานจ้ะลูก
กินโลกกัน
อืมใส่หัวจำบ่อิ่ม ยังบ่อิ่มนะ มวนใส่มวนใส่ ใครกินใครกินลูกใครกินมีใครกินอยากจะหรอกลูกละ ช้าๆกินช้าๆลูกละมันติดคอแล้วลูก ขนาดป้าลูกมึงยังหายใจใส่มึงนี่อ้าเช็ดเช็ดอีกแล้วมึง
โอ้ยใช่
อืมเช็ดชูไปแม่เช็ดชูให้ไป
ตัวนี้เราไปแกน มีแต่ชา
อันนั่งดู นั่งดู อ่ะ เช็ดมือก่อน มือ
เล่นถึง
นางรกนางจะเสียนางรกเสีย
ยามันสิเป็นยังไงในหุ่งข่อยก็จะสิไปปลูกจะข่อยสิไปยังไง
เออ
มีมันถุงยางอะไร ในหุ่งเลย
วานไว้ได้
วานถุงยางเยอะอืออือ
วานไว้ก่อน แล้วก็เวลามันเกิดแล้วก็ห้ามไปบุงเอาบัตร
อืม
เอากินลูก
มันเป็นนะแม่ มาหน่อยนี่ไม่กิน
บ่มีผู้นี้นี่
งอมือเจ้าน่ะไปจับ ไปจังหวัดจับ
โลกใครสิเนาะ
โอ้โหเด่นเลยใช่ไหม
เออเออ เป็นไรเช็ดบ่เช็ดมือบ่ เจ้าของมาอยู่ให้ยังดุน่ะเจ้าของเพิ่นอยู่มาจะจัดร้านให้เพิ่นบ่ลูก ฮะ <laughs> นี่นี่เป็นเจ้าเป็นเจ้าของร้านวะนี่ <laughs> จินจินจิน น้ำห้างกับสิขายคำค่ะทำมาได้ขายดีคือช่วงแบบว่ามีงาน งานเฮือนคนตายบ่งานบุญบ่สีน้ำสิเอาแบบ เช้าสิบแพ็คขึ้นไป ใช้ไม่บุญว่าบัด ฮะ มันมีเงิน <laughs> อืม เริ่มได้ดุพาน้องตกนะ
จะดีดีกว่าแม่
อืม
คือขอปังปังปังที่หูเลย
เดี๋ยวช้างนอนคืนนี่กา ให้ได้เพิ่นจะเพิ่นให้ไปสั่งอื้ออื่นอยู่ นี่แหละนี่นี่แหละ
ให้เหรอ
จะเพิ่นให้ไปสั่งเสีย ให้ได้ ยั่วก็บ่เช้า ให้เอาก็ยังบ่เช้า <laughs>
ให้
ให้ก็บ่เช้าให้ยั่วเอาก็บ่เช้าอืม <coughs> นี่เอ้ย อ่ะเพชรลูกเจ้าน่ะมึงแน่ มันแต่บีบชิวทันแหละ <laughs>
เจ้า
จ้าเอ้ยขายเครื่องน่ะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
มันมีเป็นไปใช่นะ
เปลไปข้างนอกมันนี่นะ
ถ่ายให้ทำลาย เช้ากลับมา
หืม
อ่านแล้วมันจะตัวของไทยแล้ว
อืม
เขาเกิดไม่อยู่
<laughs> อาทงมาดูอาทงมาให้คนใช้ไปดูไป อาทงเด้อ อืม
อืม ตรงนึงไปเห็นเด้อ ไปไป โอ้ยไปเพิ่นบอก
<laughs> ไป <laughs> มือไปอ้ายใส่ไปดูไป
พูด
อ้ายให้บ่าวใส่ไป อันจะเป็นอันนี้ เนี่ยกินข้าวได้เนี่ยเอ้ย กินข้าวมาดู นี่เอ้ยอย่าดึงกระจกนะเห็นแต่มันบาดมือบาดแข้งบาดตานะ มันแตกนะหามามามากินข้าวมา นี่บ่ข้าวนี่ นี่บ่ข้าว น่าว ตาตุกเพียงเลย
เป็นยัง
โอ้ เดินมาตาโปโผอยู่ มาดูกินข้าวเด้อกินข้าวกับ ดักซีด
สบายดี
เจ้าเป็นหาเป็นลุกมาจากมันน้อย น้องชวนน้องก็ลูกก็หาเด้อ จะไปกินบังอันนี้ลูกจะไปกินได้ป่ะบังจะไปกินบ่ ไม่เลย ทำนี่มันจะดิ่งกันหลายคนลูก มันเห็นเพื่อนอะไรมันเห็นป้าไว้ด้วย เอาลูกอ่ะ ครับ แซ่บอยู่บ่ แซ่บเนาะ เรา กินข้าว
เลี้ยงสมิ
ข้าว
ไว้แล้ว ไว้แท้ ไว้สัก ไว้ไว้แท้
สามไป ให้เป็น
อันนี้ตัวตัวมาขึ้นรถด้วยเออขึ้นรถดิ
คือมาใส่เยอะแต่เฮา
ฮะ
อันนี้
ไม่ใช่แล้วนั่นมันคือกัน
ไม่คือบอก
อันเดียวกันนะ
ให้มัน ถิ่นมันยัง
ถึงได้ไหมเนี่ย
กับอันนั้นก็ยังบอก
บ่
มันจะนี่ ที่ที่มันที่ว่ายังทางกับนั่นนะ
เป็นยัง
มาทาขิงวัน ให้มันออก
มันจะออกเนี้ยมันมาขิงวันในงานอ่ะเจ้ามันเป็นเซลล์อัน เอิ้นอย่างนั้นยังนุ่น เออเซลล์ผิวผู้เฒ่าแล้วมันเบิดแล้ว
มันเบิด
ถ้าอะไรก็บ่ออกเลยเนี่ย
เบิดแล้ว
เอิ้นเซลล์
ที่ไหนคือเก่า
มินบ่เอิ้นมินเนาะ อืม
อืม
ใดก็บ่ออกใดก็บ่ออก ทำไม่ได้เกิดได้นะเซลล์มันมันมันเกิดตามวัยเท่าไหร่เนี่ย
เอาไงคือเจ้าอายุหลายเลย
เอออายุลายแล้ว แต่จะขาขิงวันเราว่ามันเป็นขิงวันที่เป็นจุดหนึ่งดำๆตามหน้าหน้าเราว่าขิงวัน
มันหนักว่ากับ
ตอนนั้นยังสาวคอยเห็นในที่มันสูตรอังสาร
ยังสาวเขาก็บ่มีเนาะ เพราะมันถ้าแก่โตไปก็เริ่มมีมาจักกะจักไปทางนะบัด นางว่าขิงวันเราอยู่แล้วบอกหลายเทื่อแล้วว่าว่าขิงวันมันเป็นขิงวัน
จักมันยังได้หนาไอ้ผู้ดำมือ นี่เชงหันมาท่าดอก อันดำเจ็บๆนะ มันออกเลยยะ
มันขิงวัน ลำท่ามาแล้วล่ะเข่าเลย
ห่างตานี่จะดำมือเพียงบางไงนี่
แต่คิดแบบว่า
แปดเก้าสิบแล้วโอ้ย มันท่ามันดอก
มันไม่เจ้า ถ้าเกิดคือเก่า
มันชีวท่าเขาเขาชื่อมัน
อ่ะมันท่ามันขาวแล้วเนาะมันได้ท่าเลยเนาะ ทำท่ากับนี่มันบอกกับหนังกับขาวพอฮับป้ามันจะเราคนอีกแล้วแบบนี้ มันเป็นเซลเซลอัน ผู้สาวเลย กำลังขึ้นไอ้นุ่นเนี่ย กิจจากก็ไม่ได้มีเป็นวะล่ะ ถึงมึงบันหนาไม่มีหรอก
บ่
น่ะ มันเซลผิว
ตุ้มมันนี่แหละ นี่คือจอดตรงนี้
เดี๋ยวมันหนาวเลย
อู้ใหญ่คือยังพระค่ะหนักขนองคือหนึ่งไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เก่าไม่ได้กัน
เออ
หนัก มักใหญ่นี่นะอันนี้ที่กันที่
เจนม่วงใช่ไหม
มีสุกเจม่วงครับ
ฮะ
เจม่วง
ยังคือเจม่วงแบบ
เจน
ยาสูบบ่
เออ
มาเบิ่งอยู่
ไปว่าเขามึง
มึงเอา
มาถามยาได้จะมีมันยังเพิ่งเบิ่งเอง ถูกมาแล้วเนี่ย
นี่นะ รู้จักขายชื่อ
มามาการค่ามาสิมา
นี่บอก
เอาชื่อใกล้ชื่อเด็กแล้วเนาะ
มีบ่
มีว่าเจมส์ครับผมมีเนาะ คำม่วงเมาเลยเจมส์
บ่มีบ่บ่มี บ่มี
นี่แต่ข่าว
เอาไม่ยาก
ว่ากัน ถูกแบบ <laughs> ไปเลยบ่จักเลย ป้ามาถามยา
มันช้าง
เจ เจม่วง
เรียนม่วง บอกเลยแล้วแบบ
เจม่วงดิ
ชาวที่เขาไม่อ่อน
ว่าของสิบ่อยากเพราะว่ามันจะเพื่อนนั่นนี่ เพื่อน
เป็นหรอ
เพื่อนดองเนี่ยเนาะ
ในบ้านใหม่บ้านนี้เล่นเนาะ
เป็นใครได้รู้ปะปน
บักอันนี้
เออ
โอ้ยมันขาดกระตายชื่อเนาะตายแล้วสูงได้เนาะ
จำโลกจำรางก็ได้นะ โอเคฉันได้ไหมเนี่ยชิดาป้าลงไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดี
บักนี้บ่บิน บินตายชื่อบ่ มนุษย์ มนุษย์
สาวรุ่นกินข้าวบ่แซ่บอยู่
บักนี้บ่บินตายชื่อ